มานะครับ วันนี้ เราจะมาแว้นกันเลยนะ เด็กแว้นนะเข้าใจเปล่าเออเด็กแว้นไง มาเปลี่ยนเกมมา Roblox ดีกว่า จัดไปพี่ชายคันไหนดีนะ มันก็เล่นไม่เป็นซะแหละ โอ้ย โอ้ยดังโอ้ยดังจังวะ เฮีย อะไรเนี่ย รถอะไรมันแรงๆปะวะมันมีอะไรแรงๆบ้างวะเฮ้ย เยโด รอบตัดเลย คันเขียวไปเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเอาดีเอาดีดีเอาดี นี่รอบตัดเลย เดี๋ยวเราไปดูนี่ นี่แม่งเสียงดัง นี่เฮ้ย เด็กแว้นเด็กแว้นเอือเอือ เอือแว้นแล้วแว้นแล้ว แว้นเลย เฮ้ย ยกล้อได้ปะเฮ้ยยกล้อได้วาย ครบระบบเต็มระบบ เต็มระบบเต็มระบบ นี่ เอือเอือ เฮ้ยเท่ว่ะ97เองเหรอวะ เฮ้ย ใจหมดนะครับ เปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน นี่อะไรอ่ะ คืออะไรวะ นี่อ๋อ X Max วะ เฮ้ย ธรรมดา เฮ้ย เสียง นี่ โอ้200เชี่ย โคตรเหี้ยเลยเนี่ย ไปไปไป ไปไปไป เด็กแว้นเด็กแว้น ใครกล้าสู้เปล่า หูย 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 เด็กแว้นว่ะเด็กแว้นว่ะ ผมเอาไปไหนนะเอาเฮ้ย พี่ชายมึงไปไหนนะเอาเฮ้ย พอเถอะพอเถอะ วิ่ง200อ่ะคนดู เหี้ยรถเหี้ยเนี่ย มีแรงกว่านี้ปะ นี่อะไรเวป้าเหรอสกูบี้เยดโด เฮ้ยมีซ้อนด้วยว่ะพี่ ไม่ค่อยแรงเท่าคันเมื่อกี้นี้แม่งคันเมื่อกี้บักเอา ยกล้อผิด เอ้ยอะไรวะเอ้ยมึงอย่ามาเกทับดิ ไปบิดของมึงไปกูจะบิดคันนี้ ไปไปไป มันดูเสียงเบาๆนะครับ ไม่ค่อยชอบอะคันนี้ มันดูไม่โดนใจอ่ะไม่ดูไม่โดนใจเหมือนคันเมื่อกี้อ่ะ เอ้ย เขาเรียกรถกันยังไงวะ สวยๆใช่ปะ เฮ้ยมีโนวาด้วยวะ โนวา ถอยพี่หน่อยน้องแถวเนี้ยพี่ใหญ่ ถนนเนี้ยพี่ขอไปไปไกลไป ไปไกลไป พอ เออเอา What the hell man
A few moments later.
มานะครับ ไป หน่อยเหี้ยเฮ้ยมันเสียงเบาจังวะ โอ้ยเสียงเบาจังวะโอ้ย ขัดหูเลยว่าขัดหูไอ้ ดังๆกว่านี้นะวะดังกว่านี้ ดังกว่านี้ขอดังกว่านี้เออดังกว่านี้ มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ลงนี้แหละนะครับ เสียเวลาต้องดังกว่านี้หนึ่งวะ อันนี้คันเดิมมาวะเนี่ย ไม่ใช่คันเดิมไม่ใช่คันเดิม คันเดิมคันเดิมคันเดิม คันเดิม อ่า ใช่ นี่คันเดิม เฮ้ย นี่กูขับอย่างนี้กูตายจริงเนี่ยกูตายจริง รถที่อะไรมอไซค์มาขับ300 ชา โอ้ยอย่างตึงอย่างตึง แล้วบิด 330ยกล้อด้วยเอาดิ ยกล้อด้วยเอาดิเอาดิเอือเอือ เอือเอือยกล้อด้วยอ่ะ ยกล้อด้วยกะ เอาดิเอาดิ เอือไปแล้วหยุดแล้ว300อะ วิ่ง300ไปหยุดแล้ว เด็กแว้นแล้วเนี่ยเด็กแว้นแล้ว แว้นบ่ครับแว้นบ่ครับ แว้นบ่ครับเอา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  ไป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  เอาเอาเลยไหนวะ เอาเลยไหนวะ เอาไหนวะ เฮ้ยมึงอย่าลื่นดิ อย่าเบออย่าเบอขอละอย่ามาแล้วครับก่อนจากมา คันไหนวะคันที่จ้าบเฟี้ยวอ่ะ เอ็กแม็กแดงว่ะเหี้ยเอ็กแม็กแดงว่ะสัส แดงว่ะแม็กแดงว่ะ ว่ะ นี่อะไรวะ ดูรถมัน เป็นเรื่องคืออะไร อ่ะกูเรียกแม็กมาก่อนนะ ไปดิไปดิไปดิ ยกล้อดิเอามาดิแข่งบ้าเอาดิเอือเอือ แรงด้วยคันหน้า คันกำลังใหญ่ครับแรงนี่ โอ้ยพอ เรื่อง เสียงเบา เฮ้ยคันนี้น่าจะแรงแน่เลยคุณดู นี่ นี่ โอ้ย เสียงเร้าใจ ฮะ ฮะ เนี่ยเสียง แมงมันตอมหูเนี่ย มีปากเออมีปากเลยนี่ ไปไปไป ยกยก ยก ยกเบาจังวะ ไม่เบาเนี่ยเสียงมันเบาอะ อยากให้มันเสียงดังๆแสบแก้วหูอะไรเงี้ยเออฟังแล้วแบบหูแตกหูกระจายอะ ขี้หูระเบิดอะเออ ขอสัก อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเสียงเบาอยู่ดี มันต้องดังอย่างนี้ดิวะ น่าจะคันนี้ปะ เสียงเนี่ย <laughs> เสียงอะไรวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาคันใหม่คันใหม่ โอ้ดำๆแบบนี้ชอบเลยดำๆเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มัน เบา อันนี้อะไรวะอันนี้น่าจะ เนี่ยอะไรอะ ไม่รู้รุ่นรถไงประเด็นน่ะ โอ้ โห แรงแท้พี่เบ้า แรงแท้นี่พี่เบ้านี่ แรงแท้นี่ เอ้ยอยากได้ดังๆเหรอเนี่ย มันไม่มีดังๆกว่านี้เหรอวะ โอ้ยตีโค้งไกลใช่ปะ ฮะ คันนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะ มันฟรีร้อยไงวะ อ๋อไง เสียงไม่ค่อยนะวะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ